สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำ Toyota ท้ายโด่งนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Corona นะคะ เป็นรุ่นของท้ายโด่ง เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องแรงๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะทุกท่าน เครื่องแน่นๆ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภาษีเต็มนะคะ เจ้าของบอกขายในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน คานหน้าคานหลังสวยๆเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆค่ะ สีสันรอบคันสวยงามนะคะ ท่านใดถูกใจนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สามารถต่อรองกันได้นะคะทุกท่าน คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของรถโดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน สามารถติดต่อไปคุยเจรจาราคา หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ สามารถคุยกันได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางเลยนะคะ พิกัดดูรถได้ที่ไร่ขิงจังหวัดนครปฐมค่ะ ภายในนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ก็มีเล่มเอกสารครบนะคะทุกท่าน สนใจสามารถติดต่อไปดูรถกันได้ที่ไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะคะ เบอร์โทรผู้ขายก็ใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนนะคะ มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ